สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ ของชาวราศีกุมกันก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ งานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Two of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่สองไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ The Lover ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ และใบที่ห้านะคะ Ten of Pentacles ค่ะ หรือว่าไพ่สิบเหรียญค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าชาวกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทำให้นะคะ บางท่านอาจจะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาในเรื่องของการพักเลยนะคะ ชาวราศีกุม มีแนวโน้มนะคะ ที่คุณจะได้รับมอบหมายหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากกว่าเดิมนะคะ จากเดิมที่ตัวคุณนะคะอาจจะมีงาน หนึ่ง สอง สาม อยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ก็จะมีงาน สี่ ห้า หก นะคะ เพิ่มขึ้นเข้ามานะคะ แต่ว่างานที่เพิ่มขึ้นเข้ามาจะเป็นงานที่นะคะ ชาวราศีกุมจะได้โชว์ในเรื่องของศักยภาพนะคะ มีผลมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับโบนัสนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าช่วงเวลานี้คุณได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติม อยากให้ชาวราศีกุมนะคะ ตั้งใจนะคะ ทำงานนั้นนะคะ รับรองว่า คุณจะได้นะคะ เขาเรียกว่าเหมือนได้โบนัสก้อนโต เหมือนได้ โชว์ศักยภาพ โชว์ความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ย ให้คนอื่นได้เห็น ให้คนอื่นได้ประจักษ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ในช่วงปลายปีค่ะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ แล้วการเงินนะคะของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Seven of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่เจ็ดดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Ace of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่หนึ่งไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ Queen of Cups ค่ะ หรือไพ่นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ The Magician ค่ะ และใบที่ห้านะคะ King of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่ราชาไม้ค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณนะคะ จะมีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ รายรับรายจ่ายเนี่ย ถือว่าเสมอตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ระวังนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีกุมเลยก็คือระวังในเรื่องของ ทรัพย์สินทรัพย์สินนะคะ หรือว่าของมีค่ารวมถึงเงินของคุณนะคะ จะมีการรั่วไหลหรือว่า มีลักษณะการเสียหายหรือว่าสูญหายนะคะ อาจจะมีคนไม่หวังดีนะคะ เข้ามา ยักยอกในส่วนของทรัพย์สินของคุณนะคะ หรือว่ามีการขโมยทรัพย์สินของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องตรวจสอบทรัพย์สินให้ดีๆนะคะ หรือไม่ก็คือถ้าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมจะมีการ ทำสัญญาหรือว่ามีคนมาขอหยิบยืมเงินนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ต้องเตือนชาวราศีกุมไว้ก่อนว่ามีเกณฑ์นะคะ เสียหาย มีเกณฑ์ไม่ได้ทรัพย์คืนนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างดีกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Page of Pentacles ค่ะ หรือว่าเด็กเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ The Chariot ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ Ten of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่สิบไม้ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ The Hermit ค่ะ คนโสดชาวราศีกุมช่วงนี้นะคะ มีคนนะคะอยากจะเข้ามา แต่ว่าตัวคุณนะคะยังรู้สึกนะคะที่ยังรู้สึกแบกรับความรู้สึกเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ คุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณประคับประคองนะคะ ความรู้สึกของตัวเองกำลังต้องการที่จะ รักษาตัวเองนะคะ ให้หายดีก่อน คุณเพิ่งรู้สึกเจ็บ เพิ่งรู้สึก ผิดหวัง เพิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองแบบ โดนทำร้าย เหมือนตัวเองโดนกดดันมานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ แต่สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวราศีกุม เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณกับคนรักของคุณเนี่ย จะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปทำงานนะคะ ต่างจังหวัดหรืออาจจะบางท่านเนี่ยงานหนักจนกระทั่งคุณทั้งคู่เนี่ยต่างไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดูไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นักนะคะ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ มีความรู้สึกเหงาบ้าง แต่ว่า ไม่ได้แบบมีผลมากมายนะคะ กับความรักของคุณนะคะ ความรักของชาวราศีกุมเนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ แล้ว Oracle อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ กับชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อย่างนะคะ Oracle นะคะกำลังบอกกับชาวราศีกุมว่า ไม่ว่านะคะตอนนี้ตัวคุณกำลังคิดหรือว่าอยากที่จะทำอะไรก็ตามให้คุณนะคะ ลงมือทำได้เลย ทุกสิ่งอย่างที่คุณกำลังคิดหรือกำลังวางแผนนั้น มันจะ ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณอย่ามัวแต่คิดนะคะ ให้คุณลงมือทำได้แล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกุม ทั้งในเรื่องของการงานการเงินและความรัก ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ